สวัสดีครับ นี่ผมโมโตะฮงเกมเมอร์ครับวันนี้เราจะมาเล่นเพลงครับพอ เฮ้ย ขอพับ ตึงโป๊ะ <laughs> ตึงโป๊ะ <laughs> เล่นเองตบเอง ตึงโป๊ะ กี่โมงแล้วทำไมไม่กลับ ผับปิดแล้วไม่เห็นมาหา โทรจิกจนมือชา ไม่ยอมแหกตาดูเวลาหรือไง คนคิดถึงเข้าใจอะเปล่า รอกินข้าวตั้งแต่6 โมงเย็น เดี๋ยวต้องกลายเป็นผัดเผ็ด รอเคลียร์ตอนนี้รีบมาเลย ไม่นานแล้วก็โทรกลับมา เอาละไว้เป็นเสียงคนอื่น ฉันเองแทบล้มทั้งยืนเมื่อเขาพูดมา ขอโทษนะครับ แฟนคุณขอพับ พับพับพับแฟนคุณขอพับ พับพับพับตอนนี้เสือกหลับ หลับหลับหลับไม่รู้เรื่องเลย แฟนคุณได้นอก นอกนอกนอกแชร์กันสักก๊อก ก๊อกก๊อกก๊อกรีบมารับ พอ ค่อยไปเคลียร์กัน ร้านกำลังปิด จบแล้วครับ ขอบคุณครับ เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าเชคานข้าเจคานนรกมันมาให้หมดนรกมันลงมาให้หมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควายเมาคีล่าสัตว์ พอแล้วพอแล้วอายเขา บอกให้รู้ไว้ หัวใจรักจริง ไม่เคยทอดทิ้ง ให้ใครเสียใจ ตัวผมคนนี้ <laughs> ลืมแล้วขอโทษครับ